เฮาต้องมาเทใส่นี่แล้วก็ต้มอีกนะ นี่ เฮาต้องเทน้ำร้อนใส่นี่ก่อน
นะครับ ตอนนี้เราต้องมีการฆ่าเชื้อนะครับ
ฆ่าเชื้อก่อน
ก็ต้องเอาน้ำร้อนนะครับ มาลวก ลวกภาชนะที่เฮาสิมา
นะ
ที่มาใส่
มาใกล้กูเด้อ
ใส่
น้ำร้อนลวกหัวได้ มาใกล้กูได้
ใส่ลูกหว้านี่นะครับเนาะ เฮาต้องฆ่าเชื้อนะครับ ด้วยน้ำร้อนนะครับ อันนี้น้ำร้อนนะครับนี่ แล้วก็เติมน้ำตัวนั้นใหม่นะครับ แป๊บนึง คือการฆ่าเชื้อภาชนะที่เฮาสิมาสัมผัสกับเห็ดลูกหว้านะครับ
ต้มซะก่อน
มันจะได้บ่บูดนะครับ ตัวนี้เจ้าสิค้างเฮ็ดหยังตัวนี้
ฮะ ค้างต้มลวกคือกัน
ลวกคือกัน
เออ อ๋อ แล้วเฮาจังสินั่น เฮาสิคั่นหมากหว้าก่อน
เออ บัดนี้ทำการคั่นหมากหว้านะครับ
เออ นี่เลย เดี๋ยว คั่นลูกหว้าให้ดูก่อนเด้อ
นี่ครับ ตัวนี้คือผงนะครับ ผงยีสต์นะครับ ผงยีสต์นี่ใช้ในการหมักนะครับ
ที่ใส่น้ำตาลเฮายังไปซื้อเนาะ เดี๋ยวเฮายังปาน้ำตาลมา
นี่ครับ อันนี้คือลูกหว้านะครับ อาจจะมืดๆ จักหน่อยนะครับ ใส่ถุงมือก่อน เราจะมาคั่นนะครับ ด้วยการใส่ถุงมือนะครับผม ใส่ถุงมือให้เรียบร้อยนะครับ ในการคั่น ฮะ
เดี๋ยวผมสิคั่นลูกหว้าให้แล้วก็ไปกรองก่อนครับ กรองเป็นเอาน้ำมันได้ เอาน้ำโดยเฉพาะครับ เออ
เอาเฉพาะ เอาต่อหมากสุกอีหลีนะครับ
เออ นี่
คั่นเลยบ่
คั่นเลยนะ คั่นเอาเลย เพราะเฮาสิกรองน้ำเด้ ครับ เฮาสิคั่นเอาเฉพาะน้ำมัน
เพราะเฮายังสิต้มน้ำอยู่เลยเนาะ
ครับ เฮาเอาน้ำเย็นแล้ว เฮาจะเอาน้ำเย็นได้ใส่
เออ บ่ ตอนเฮาคั่นแล้วเฮาสิต้มน้ำอยู่บ่
เออ ต้มน้ำก่อน ต้มน้ำเอา
ต้มน้ำอันนี้ไหม
เออ ฆ่าเชื้อนะ
เออ นี่มาใส่
ต้ม
เอาบ่แม่นว่าเฮาเอาใส่แล้วเฮาจะไปต้มบ่แม่นบ่
เออ นั่นแหละ เออ
ต้มเพื่อที่จะบ่ให้มัน
นะ เฮาต้มฆ่าเชื้อดอก
เออ ต้มฆ่าเชื้อ ตอนนี้กำลังต้มน้ำอยู่นะครับ เออ ต้ม
ใหม่ ตัวนั้นเด้ ตัวนั้นเด้ เอามันไป
อันยังบ่ทันเบิดบ่
เออ ยังอีกกับเหลืองๆ เหลืองๆ นี่เฮ็ด สีชมพูอันนี้เนี่ยบ่เฮ็ด
เป็นตะกินนะครับ ยังจะไปต้มไปยังอยู่นะครับ อันนี้มันมีสองกะละมังนะครับ มีสองกะละมังใส่อีก เนี่ยคุยกันนะครับ ตอนนี้กำลังคั่นอยู่เนาะ
ครับ
มันเข้าเรื่องเขาเด้อเพิ่นเด้อ
ครับ
ตอนนี้กำลัง
นี่ได้ครับ
เออ คั่น เดี๋ยวจะทำการต้มนะครับ ตอนนี้เขาคั่นเอาน้ำมัน
คั่นเอาน้ำมันครับ เดี๋ยวก่อน
นะครับ สองกะละมังนะครับผม ตอนนี้คั่นไปแล้วเนาะ ครับ เดี๋ยวเราจะต้องมากรองนะครับ กรองแล้วก็เอาไปต้มเนาะ
ครับ
เอาไปต้มให้มันสะอาด
เดี๋ยวผมสินั่นแหละ ผมสิไปเอาผ้าขาวมากรองได้บัดนี้
เออ อันนี้
กรองเอาน้ำมัน
อันนี้คือครั้งแรกนะครับ ครั้งแรกในการ
กรองเอาน้ำไว้ ตัวนี้เย็นแล้วบ่ตัวนี้ เย็นแล้วบ่
โอ้ เอาน้ำเย็นมาบ่
นี่แม่น นี่น้ำเย็นแล้วบ่ตี
นี่ครับ ตอนนี้กำลังต้มน้ำอยู่นะครับ นี่ ตอนนี้พักให้น้ำให้มันเย็นนะครับ ต้มเสร็จแล้วก็พักให้มันเย็นก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปคั้นน้ำมันนะครับ คั้นน้ำของลูกหว้านะครับผม
กรองน้ำ
ตอนนี้เฮาก็สิเอาผ้าขาวมา
ผ้าขาวมา
ทำการกรองนะครับ
กรองไว้ก่อน
ตอนนี้อันนี้มันบ่ได้นั่นนะครับ อย่ามัน เพราะมันสะอาดอยู่นะครับ เป็นผ้าที่ปะไว้เหิงแล้วมันก็เลยเป็นคราบซื่อๆ นะครับ เพราะเดี๋ยวจะต้องเอาไปต้มอยู่นะครับ เดี๋ยวจะต้องเอาไปต้มอยู่นะครับ ตอนนี้เฮาจะทำการเอาลูกหว้าที่เฮาคั้นแล้วเนี่ย เอาน้ำมันนะครับ เอาน้ำฮ้อนใส่เลยนี้
บ่แล้ว บ่ได้ฮ้อน
โอ้ บ่แม่นน้ำฮ้อน ตอนนั้นมันเย็นแล้ว เอาน้ำที่ต้มไว้แล้วพักให้เย็นก่อนนะครับ น้ำที่ต้มไว้แล้วพักให้เย็นก่อน เอามาทำการ เอามาคั้นนะครับผม เอามาคั้นตรงนี้ ตรงผ้าขาวนี่นะครับ
เทลงไปบัดนี้ ถ้าไว้เด้อ อย่ามันหลุดลงไป
เออ สะอาดอยู่ดอกครับ สะอาดอยู่ โอ้ สีคือสั่นคือคักแท้เนาะบัดนี้ เดี๋ยวจะเอาน้ำไปต้มอยู่นะครับ บ่ได้อันนี้นะครับเด้อ เดี๋ยวจะเอาน้ำไปต้ม
น้ำไปต้มได้ บ่แม่นได้ เฮาเอาไป
ก็คือบ้านเฮาเนาะ เฮาเฮ็ดกินเองนะครับ บ้านเฮา เฮาบ่ได้
กินเองเด้ เฮาบ่ได้ขาย
เออ เฮาบ่ได้อันนั้นดอก อันนี้คือทำกินเองนะครับ ครั้งแรกนะ อุ้ย
มึงเนี่ยยังเหี่ยลงไป
นะครับ โอ้ยเนาะ
ทำไมเด้อ
เออ ไว้เพราะใส่ทีละหน่อยซะก่อน
เออ เดี๋ยวเอาแค่นี้แหละ
มันสิล้นนะ มันสิล้นนะ
เฮายังสินั่นอยู่
เออ มันสิล้น
เฮายังสิอันนั้นอยู่ เฮายังสิอันนี้คั้นอยู่นะ
ตอนนี้เฮาจะเอาน้ำมัน
เฮายังคั้นอยู่ ครับ เฮายัง
เฮาจะคั้น อุ้ย อุ้ย
พยายามนะ
ตอนนี้เฮาจะคั้นเอาน้ำมัน
คั้นเอาน้ำมันอยู่
นี่นะครับ น้ำมันเห็นบ่ สี พอละ
พอแล้วได้ เอาตัวใหม่ได้บัดนี้
อ๋อ
เอาตัวใหม่ได้
นะ มันยังมีอีกกะละมังนะครับนี่
เออ มันยังมีอยู่
เราก็จะเห็นว่าน้ำมันนี่ ตอนนี้ก็สดใสนะครับ สีมันสดใสนะครับ สะอาด สะอาด บ่ต้องห่วงครับ สะอาด
ต้องห่วงดอก ถ้าบ่สะอาดบ่ต้องกิน
แม่นครับ
เพราะว่าผมสิเฮ็ดกินอยู่แล้ว บ่แม่นให้ขาย
แม่นครับ เราทำกินเองนะครับ
ทำกินเองนะครับ
ทำกินเอง ตอนนี้ก็เอาน้ำมาผสมนะครับ ตอนนี้น้ำที่ต้มแล้วพักไปเย็นแล้วนะ ครับ เออ เอาเย็นแล้วนะ
ต้มแล้วพักมันเย็น
เออ เฮาบ่ได้เอาน้ำร้อนนะ
เออ อันนี้ต้มอยู่ เออ อันนี้ไปต้มอยู่ เฮาจะไปต้ม อันนี้ต้ม
ไว้ยังเราก็ตัดออกก็ได้มองนะ
อันนี้สิต้มอยู่ แม่นเฮาสิไปต้ม แต่อย่าลืม
น้ำสีชมพูเขา
อย่าลืมจับหน้าผ้าไว้เดี๋ยวจะมันหลุดลงไปเร็วๆ เพราะเฮาสินั่นนะ เฮาสิยังสิคั้นอยู่นะ
นี่มันล้นนะ
บ่ล้น
นี่มันล้น เสียดายน้ำมัน ไว้มาเฮาลงทีละหน่อยทีละหน่อย น้ำมัน ลงทีละหน่อยทีละหน่อย
เดี๋ยวเอาช้อนเด้
อ น้ำหว้านี่ น้ำลูกหว้านี่หนึ่งส่วนนะครับ น้ำเปล่าห้าส่วนนะครับ ห้าส่วนนะครับ ตามที่เขาเฮ็ดนะครับ
อันนี้ต้มอยู่แล้ว แต่ว่ามันเฮาต้องเฮ็ดมันสะอาด เออ เดี๋ยวจะออกคือใส่แต่มือนะ บ่ใส่ถุงมือนะ
เออ ใส่ไหมถุงมือ เอาใส่บ่ ใส่เสีย
ใส่ถุงมือครับ ใส่ถุงมือ
เพราะว่าเฮาถ่าย
เฮาบ่ใส่ถุงมือก็ถ่ายไป
เออ เฮาถ่าย เออ บ่สะอาด
เนี่ย คือบ่เป็นตากินแท้ เออ เจ้าเฮ็ดเพราะว่า
นั่นแหละ ใส่ถุงมือก่อน
เดี๋ยวใส่ถุงมือเดียวก็ได้
เออ เดี๋ยวเนาะ
เพราะว่าถุงมือเฮาสิเป็นถุงคั้นนะ เออ มือเฮาเป็นถุงคั้น
ครับ ตอนนี้เราก็ต้องมาคั้นครับ คั้นน้ำมันนะครับผม
โอ้ย เห็นบ่ มันหลุดเลยนะ เฮาบ่ได้ใส่ยางฮัดเนาะ เออ เฮาต้องใส่ยางฮัดให้มันสิได้ ใส่ยางฮัดเอา เฮาบ่ฮัดนี่มันบ่แม่น มันบ่ได้นะ มันบ่แม่นยางฮัด ต้องใส่ยางมาฮัด เฮาเฮ็ดก็คือว่าล่ะ เฮาเฮ็ดกะทันหันนี่
เออ
จับไว้
เดี๋ยวข้อยสิจับไว้ นี่ครับผม ตอนนี้ เออ ตอนนี้เราก็ทำการคั้นน้ำเสร็จแล้วนะครับผม ครับ ตอนนี้ก็เอาน้ำมันเทลงไปนะ หลังจากที่เราคั้นเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ขี้มันนะครับ เราเอาแต่น้ำมันนะครับ เราเอาแต่น้ำมัน สีมันสดใสนะครับ แต่ถ้าไปต้มแล้วสีมันจะจืดจักหน่อย สีมันจะซีดๆ
แม่น
เออ แต่ก็ต้องต้มนะครับ เพื่อความสะอาดนะครับผม
นะ พอแล้ว
นี่ครับ แค่นี้เนาะ เออ นี่ครับ
นี่พอแล้ว
น้ำก็จะสีชมพูสดใสนะครับผม น้ำจะสีชมพูสดใสนะครับ เห็นไหม เออ
มันต้องไปต้มแล้วบัดนี้
ต้มอะครับ
ใส่น้ำตาลแล้วก็ต้มเลย
เออ
แล้ว
นี่ครับ ตอนนี้ก็เอามาต้มก่อนนะครับ มาต้มฆ่าเชื้อก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะพักให้มันเย็นนะครับ พักให้มันเย็นแล้วค่อยใส่ยีสต์นะครับ แล้วก็เติมน้ำตาลนะครับผม เติมน้ำตาลแล้วก็เติมยีสต์นะครับผม เนี่ยนะครับ สีมันก็จะสดใสอยู่นะครับ สีชมพูเข้มๆ นะครับผม สีชมพูออกม่วงๆ นะครับ ก่อนที่จะบรรจุนะครับผม เราก็ได้ทำการฆ่าเชื้อด้วยน้ำร้อนนะครับ ฆ่าเชื้อภาชนะที่เราจะใส่ลงไปนะครับ ด้วยน้ำร้อนนะครับผม เฮาก็เฮ็ดสะอาดอยู่ได้ นี่ฆ่าเชื้อแล้วนะครับ นี่ก็เพิ่นจะไปคุเลคุเลคุเลนะครับ ส่วนตัวนี้ก็ทำการต้มแล้ว โอ้ย เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวมีเสียง มันสิติดลิขสิทธิ์ <laughs> มันสิติดลิขสิทธิ์ ตรงนี้ก็คือต้มแล้วนะครับ ตัวนี้มันอันนี้เนาะ
มันต้องฆ่า
เพราะว่ามันล้นหม้อนะครับ นี่ฆ่าเชื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ไอ้ตัวนี้ภาชนะที่จะเอาตัวนี้
เอาก็สิเอาน้ำ นี่นะ น้ำลูกหว้านี่ เทลงนะ
เทลงจ้ะ เจ้าบ่กรองบ่
เออ เทนะ กรองแล้วมาไหม
นี่นะครับ ตัวกรองนะครับ ตัวนี้กรองขั้นสุดท้ายนะครับ
เออ บ่กรองบ่ได้เนาะ เราต้องกรองขั้นสุดท้าย
กรองนะครับ ตัวนี้
กรองก่อน
กรองแล้วก็ทิ้งให้มันเย็นนะครับ
ครับ
ทิ้งให้มันเย็นก่อน
กรองมาทิ้งให้มันเย็นก่อน
แล้วค่อยเอาน้ำตาลแล้วก็เอายีสต์ลงไปหมักนะครับ นี่นะครับ จะเห็นว่ามันมี
คือนี่แหละ
นี่ตอนนี้ก็จะเหลือใสๆ เลยนะครับ
เคาะถิ่มเลยตัวนี้ เคาะถิ่มเลย
ฮะ
เคาะถิ่มเลย
ตัวไหน
ขี้นั่นแหละเคาะถิ่มเลย
อ๋อ ตัวนี้เนาะ
กรองใหม่
นี่อีกอันนึงนะครับ
เออ กรอง
อีกหม้อหนึ่ง เพราะว่ามันล้นเนาะ
ครับ
หม้อมันเล็ก ก็เลยต้องต้มสองหม้อนะครับผม ตอนนี้ก็จะเหลือน้ำที่บริสุทธิ์นะครับ
แม่น
เป็นน้ำลูกหว้าที่บริสุทธิ์เลย
ที่บริสุทธิ์
บริสุทธิ์เลยนะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวทิ้งให้มันเย็นก่อนนะ ค่อยน้ำตาลแล้วก็ยีสต์นะครับ ตรงนั้นนะครับ ครับ
น้ำตาลนี่เราใส่ความร้อนก็ได้
เออ ใส่ความร้อนก็ได้น้ำตาล
ความร้อนก็ได้ เพราะว่าแต่ถ้าตัวที่เราทำให้มันกินน้ำตาลนี่ เราต้องให้มันเย็นก่อน
ส่วนยีสต์เราต้องรอให้อันนั้นเย็นก่อน รอให้น้ำหว้าเย็นก่อนนะครับ แต่ตอนนี้จะใส่น้ำตาลก่อนเนาะ เราจะใส่น้ำตาลก่อนเนาะ
ครับ
เราก็จะใส่น้ำตาลลงไป 1 กิโลนะครับ ขึ้นนะครับ ตัวนี้น้ำตาล 1 กิโลนะครับ ก็จะเทลงไปนะครับ
ลงไปครับ
ก็จะเทลงไปก่อน
มันต้องใส่พวกนี้ เพราะว่าทำให้น้ำตาลมัน
ละลายเนาะ
ละลายนะ เพราะมันร้อนๆ นะ
ส่วนที่มันยังร้อนอยู่
ช่วงร้อนๆ เราต้องน้ำตาลลง
น้ำตาลลงไปก่อนนะครับผม แล้วเราเดี๋ยวจะรอให้มันเย็น คราวนี้เราก็จะคนเนาะ
ครับ
จะกุเลกุเลจักหน่อย ครับ คน มีแนวคนไหม นี่เราก็จะคนลงไปนะครับ อันนี้คือครั้งแรกของเรานี่ครับ เห็นไหมครับ มันจะเป็นน้ำสีชมพูชมพูนะครับ
มันเป็นสีชมพูเลย
สีชมพูก็จะเข้มๆ นิดนึงนะครับ เพราะว่าเราไปต้มเนาะ
ครับ
ถ้าตอนคั้นทีแรกมันจะเป็นสีชมพู ตอนต้มแล้วมันจะสีเข้มนิดนึง
ถ้าเราใส่น้ำตาลเยอะๆ มันก็จะหวานไปเลยนะเราบ่ต้องใส่เยอะนะ
อ๋อ ครับ
ใส่แค่กิโลเดียวพอ
แม่นครับ แม่น
ผู้ลางคนเขาผัดว่า เอ้า น้ำตาลเยอะเกินไป เดี๋ยวก็โรคเบาหวานเพิ่มขึ้นอีก
อ๋อ อ๋อ
อันนี้มัน นี่น้ำตาลเล็กน้อยนะ บ่ใช่น้ำตาลเยอะ
โอ้
เราต้องดูก่อน
ครับ เพราะว่า
ดูก่อน
น้ำตาลจะเป็นอาหารของยีสต์นะครับ
นี่ล่ะ
เป็นอาหารของยีสต์ตัวนี้ ยีสต์ตัวนี้เราจะมาหมักนะครับ
แม่น
เฮาบ่ใส่น้ำตาลก็บ่ได้เนาะ
ครับ บ่ใส่น้ำตาลบ่ได้
เดี๋ยวยีสต์มันจะบ่เจริญเติบโตนะครับ มันจะไม่เป็น มันก็จะไม่มีแอลกอฮอล์นะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่สร้างแอลกอฮอล์นะครับ อันนี้เขาเรียกยีสต์แอลกอฮอล์นะครับ ตัวนี้ผมสั่งซื้อมานะครับเนาะ นี่นะครับ เอา นี่บอกภาษาไทย เอาอ่านเสียสา เอา นี่นะครับ ยีสต์ผงสำเร็จนะครับ นี่นะครับ นี่เห็นไหมครับ หมักเป็นไวน์เป็นหยังก็ว่าไปเนาะ ภาษาจีนนะครับ อ่านบ่ออกเนาะ นี่ ภาษาพี่สังอันนี้ นี่ เอาเป็นว่าเอามาหมักนะครับ 1 ช้อนนะครับ ใส่ 1 ช้อนนะครับ เท่านั้นนะครับ เพราะว่ามันจะอันนี้เองนะครับ เพราะมันจะไปกินน้ำตาล มันก็จะขยายตัวของมันนะครับผม กำลังจะใส่ยีสต์นะครับ ตอนนี้ต้องทำการเปิดถุงยีสต์ก่อนนะครับซื้อมา
เปิดถุงครับเปิดถุง กำลังเปิดถุงครับ
เปิดถุงครับ
ถุงก่อน
มาแล้วนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายเราจะต้องใส่ยีสต์นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ ตัวนี้เป็นทำให้เกิดแอลกอฮอล์นะครับ
ครับ
ตัวนี้นะครับ นี่ช้อนหนึ่งนะครับ ใส่ช้อนหนึ่งเข้าไป โอเค
ช้อนนี้นะครับ
แล้วก็คนเนาะ
ครับ
แล้วก็กุลี กุลี กุลีนะครับ จากนั้นเอาผ้าขาวปิดไว้นะครับ เอาปิดไว้
นี่นะครับเด้อ
เดี๋ยวรอคนก่อนเนาะ
คนก่อนเด้อครับเด้อ
นี่ทำการคนนะครับ คน คน
คนก่อน คนให้มัน ตัวยีสต์นี่มันสิกินน้ำตาลนะครับ
ครับ มันจะเจริญเติบโตเพราะมันกินน้ำตาล
ครับ
นั่นเอง
ครับ
<coughs> แล้วมันจะปล่อยแอลกอฮอล์ออกมานะครับ พอเรากินแอลกอฮอล์เข้าไปมันก็จะ นั่นแหละ เมา
จะทำให้เมาครับ
ทำให้เราเมา
คล้ายๆ เฮากินเหล้านี่แหละครับ
คือกันนะครับ
แต่อันนี้เฮากินไวน์ครับนี่
ไวน์ แม่น
เฮาทำไวน์ครับ เฮาบ่ได้ทำสุราเด้
เออ เฮาทำไวน์
ครับ
ดีกรีมันก็จะอ่อนกว่าเนาะ
ถ้าเฮาไปทำขาย เฮาต้องเสียภาษีนะครับ
เออ
นี่เฮา
ให้กินอันนี้
ทำกินครับ เลยบ่ได้ทำเล็กน้อย เฮาบ่ได้ทำหลาย
เล็กน้อย
ถ้าเฮาทำหลายต้องไปเสียภาษีก่อนต้องทำ
แม่น
ครับ ทำไวน์
ครับ
เฮาแค่ทำกินนี่แหละ ทำกิน เพราะเราลองดูก่อนนะว่าสิเป็นอะไรนะ
มันสิกินได้บ่
แม่น
ดีฮะ สี เห็นสีแล้วมัน
ครับ
เห็นสีสดใสแล้วบาดนี้
สีสดใสครับ นี่ เอามาทำจะ แล้วภาชนะปิดไว้ครับ
ปิดไว้
ปิดไว้ประมาณ
อาทิตย์หนึ่ง
2 7 ครับ ก็คืออาทิตย์ 2 อาทิตย์นี่นะครับ ประมาณนี้มากินได้ครับ
ผม เอาผ้าขาวปิดไว้
ครับ ครับ
นี่คือขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ
นี่
คือ ครับ
สุดท้ายนะครับ
แม่น แม่นครับ แม่น
แล้วก็ปิดไว้เลยครับ ปิดไว้ เพราะกันบ่ให้แมลงลงนะครับ
ปึ๊บ แม่น แม่นครับ
กันไว้บ่ให้แมลง
แล้วก็มันจะเกิด
ครับ
เกิดก๊าซ เกิดแรงดันขึ้นมา เฮาปิดบ่สนิทตัวนี้
ครับ เฮาต้องบ่ต้องเฮา
คือส่ำนี้แหละครับ แค่บ่ให้มีแมลงลงไปครับ โอเค
ครับผม
ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเด้อ
ครับผม แค่นี้แหละ
ครับ สวัสดีครับ
เก็บไว้ก่อน